สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ทำบุญไปแล้ว แต่เพิ่งมาอัดคลิปก็ขอแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะนี่เลยค่ะ นะคะ ร่วมตักบาตรตามศรัทธานะนี่เราจะเอาบุญแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆสาธุสาธุและอธิษฐานจิตนะคะ นี่ พระพุทธเจ้าทั้งหมด100 กว่าองค์ท่านจะ อยู่กับเราค่ะ เวลาไปไหนมาไหนท่านก็จะอยู่คอยเคียงข้างเรานะขอให้ทุกคน ที่เห็นคลิปนี้มีแต่ความสุข ให้พระพุทธเจ้า108 องค์ ไปไหนมาไหนก็ไปอยู่กับคุณนะ คุ้มครองคุณ มีบารมีมากๆเลย ไหนๆก็มาแล้วถ่ายคลิปก่อนทำบุญก่อนค่อยไปขายของ โอ้มีท่านท้าวเวสสุวรรณโนแบบนี้น่ารักสวยจังเลยอ่ะ หลวงพ่อทำใหม่เนี่ย ไปแล้ว แล้วเรา อยาก อธิษฐานจิต ขอให้ได้ทรัพย์ไหลมามาก เอาไว้ทำอะไรบ้างนะ คนเราเวลาหาได้อ่ะ มันก็ต้องรู้จักเก็บไว้อะไรอ่ะนะเพื่อปัจจุบันด้วยเพื่ออนาคตด้วย แบ่งบุญให้ใครบ้างให้พ่อแม่ เงินที่หาได้จะให้พ่อแม่ ทำบุญด้วยให้ครูบาอาจารย์ ทำธุรกิจเอาไว้ให้ลูก บวชในวันข้างหน้า ขอให้ลูกมีเงินเก็บเอาไว้บวชลูก ตอนอายุ20 ปี ทั้งสองคนอย่างเงี้ย สิ่งเนี้ยครูก็ไม่เคยอธิษฐานครูเพิ่งมาคิดได้ว่าลูกครูเป็นผู้ชายใช่ไหม เราต้องเก็บเงินไว้ส่วนบวชเขาด้วย ให้เขาบวชครบอายุเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน อันนี้ก็ที่วัดบางจากเนี่ยจะมีเนี่ยค่ะทุกคน ท่านท้าวเวสสุวรรณโนมหาเศรษฐี ใหญ่มาก สวยอ่ะ สวยเฮงด้วยนะ สวยแล้วเฮงด้วยนะคะ แล้วก็จะไปเอา ขนมไทยกันที่กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองค่ะนะ เวลาครูมาเอาครูก็จะอธิษฐานจิตแบบนี้ ขอให้จ่ายไปขอให้เงินไหลมาเทมา เป็นล้านๆนะ ให้อธิษฐานแบบนี้อยากได้เท่าไหร่อ่ะขอให้หลวงตาช่วยหนูมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเป็นล้านๆให้ค้าขายดี อยากได้เท่าไหร่อ่ะ ขายของวันนี้ก็ขอให้ไหลมาเทมา ขายดีขายหมดเกลี้ยงอ่ะ แค่นั้นคงจะดีใจแล้วเนาะทุกคน แต่ถ้าเรามีเป้าหมายหลักล้านก็คือต้อง